เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันอีกครั้งหนึ่งอะ หลังจากที่ผมนั้นได้หยุดการลงคลิปไปสี่วันไม่ใช่อะไรครับ เพราะผมทำงานครับใช่ครับเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่ผมตื่นมาเพื่อเตรียมพร้อมเนี่ยแล้วก็แบบหุงข้าวทำกับข้าวแล้วแบบนี้แล้วผมอาบน้ำเสร็จผมก็ต้องไปทำต่อหลังจากผมลงคลิปนี้เสร็จเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ถึงจะทำงานอะไรก็ช่างผมก็ยังไม่ลืมลงคลิปถึงแม้ผมจะหายไปนานผมก็ไม่ลืมแน่นอนครับผมไม่ทำให้คุณผู้ชมนั้นผิดหวังครับเอาล่ะวันนี้ครับ วันนี้มาสอนเล่นตัวกันสักนิดหน่อยละกันวันนี้เป็นขอเป็นเอ่อ เป็นเจ้าตัวจื้อหลงละกัน จื้อหลงนั้นผมไม่ได้เล่นเพิ่มเติมนิดหน่อยเล่นนิดเดียวเองเนี่ยครับ เวลจากเวลหกสองเป็นเวลหกห้าเนี่ยผมไม่ได้เอา skill เพิ่มเติม ผมเล่นนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เอาละครับวันนี้ จื้อหลงครับวันนี้ที่เราจะมาเล่นครับก็ เราก็จะมาดูสิ่งแรกก็คือ สิ่งแรกที่เราจะมาดูก็คือก็คือ item ครับ item นั่นคือสกิคือดาวกว้างสองอันโล่สองอันและเลือดสองอันอ่า ก็คือแบบว่ามี damage มีทั้งอันนี้มีทั้งโล่มีทั้งเลือด คือแบบว่า ให้มันดูสมดุลนะเออดาวสองก็เหมือนกันนะครับ ดาวสองผมใส่เป็นกิดเลือดกิดเลือด แล้วก็กอแสงแล้วก็ จิ้มมรกตนั่นเองดาวแรกใส่ดาบกว้างโลแสงรูบี้นะครับดาวสามเป็นดาบยักษ์ อืมดาบยักษ์แล้วก็ชุดนักรบแล้วก็หินเลือด ดาวที่สี่ใส่เป็นดาบฟ้าเกาะมังกรแล้วก็ หินซาก้านะครับและดาวห้าครับดาบผู้ชัยชนะ กระดูกเวทแล้วก็ คัมภีร์สวรรค์นะครับผม แล้วก็ ก็เอ่อ ค่า status ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปค่า status ก็ อืมมาที่ skill ก่อน skill ที่หนึ่งคือ skill ในกะ skill นี้ครับมันเป็นการงัดเหมือนยกศัตรูให้ลอยขึ้นนิดหน่อยสร้าง damage อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายเฉลี่ยก็ สองหมื่นสามพันหก เอ้ยอะไรของกูวะเนี่ยตกเลขหรือไงเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็ skill ที่สองนั้นเป็นการกระโดดสับ กระโดดสับใช่ครับเหมือน ulti ซานิสใน อาร์ วี นั่นเองครับผมที่มันจะกระโดดสับ มันดูคล้ายๆกันนะผมก็เลยเอามานิดหน่อย skill นี้จะสร้างความเสียหายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ้ย skill นั้นแต่ผมบอกเลยว่าแรงแรงอยู่นะแรงใช้ได้เลย แล้วก็ skill ที่สามก็คือ เอ่อ พุ่งพุ่งแต่ไม่ไกลมากแต่พุ่งแบบว่าเหมือนพุ่งทะลวงเราสามารถบังคับทิศทางด้วยตัวเองได้ skill นี้จะสามารถสร้างความเสียหายได้อยู่ได้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตายตัว เป๊ะๆเลย และ skill อันที่สี่ skill ulti นั่นก็คือเป็นการ ควงหอกและจังหวะสุดท้ายมันก็จะจิ้มลงพื้น ใช่ จิ้มลงพื้นนี่ก็สร้างความเสียหายนี่แรงมากครับ Attack หนึ่งพัน damage เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ นี่เป็นการรีวิวตัวคร่าวๆอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่อยากจะรีวิวช้า เหมือนคลิปไอรีเลียนะครับ คือผมจะบอกว่ากะคลิปสอนตัว คือผมจะต้องเล่นรอบสองนะครับ คลิปแบบฉบับเต็มกับฉบับละเอียดอะมันต่างกันนะครับ ฉบับเต็มนั่นก็คือผมจะเล่นแบบว่าเต็มเต็มแบบว่าเต็มที่แบบไม่ละเอียดมาก แต่ถ้าเป็นคลิปละเอียดอะคือต้องละเอียดที่สุดทำให้เหมือนให้มันแบบว่าสมจริงที่สุดไงใช่ครับ skill ผมยังไม่ค่อยรู้คร่าวๆผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งพอผมก็เลย ไอคลิปไอเรียผมก็แค่ตั้งชื่อว่าฉบับเต็มคลิปนี้ก็ทุกคลิปอะน่าจะตั้งฉบับเต็มไว้ก่อน ครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเพิ่งโม้ครับเราไปดูค่า status กันก่อนนะครับ ค่าพลังของผมตอนนี้ก็อยู่ที่พลังที่ประมาณ แปดพันหกร้อยสิบสี่ เอช พี นั้นได้มาได้บวกมาเพิ่มอีกทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่ง เอ้ย หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อุ้ย เอช พี เยอะอยู่ Defense ได้บวกมาเพิ่มอีกทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า นะครับ Attack ก็ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปด แล้วก็คีอีก หกสิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ คีเยอะก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะ คีก็ถือว่าเยอะใช้ได้แต่ว่า เน้นสายแบบว่าอึดๆไงแต่ว่าตัวมันคือตัวนี้คือมันมีข้อเสียด้วยไงคือแบบว่าข้อเสียคือ ตีช้าใช่ตีช้าลุกช้าเป็นตัวที่ คัดอัพได้ช้ามากคือใครจะเล่นก็ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ราคาเพชรทั้งแค่ หนึ่งพัน เพชรเองนะครับผมใช่เท่าที่ผมจำราคาได้นะ ใช่ผมจำราคาได้อยู่ ไอรีเลียก็ หนึ่งพัน เพชรนะครับผม เอาล่ะวันนี้ก็ไปลุยเลยครับทำอย่างรวดเร็วว่าผมจะไปงานต่อแล้วครับอืม เอาไปแล้วได้หกสิบเอ็ดรอบนี้หกสิบสองดีกว่า เออ เอ จะด่านหกสิบสองเหรอ ว่าข้ามไปเลยข้ามแบบว่าไกลๆไปเลยเนี่ยหกสิบหกไปเลยเนี่ยไกลๆเราแบบว่าข้ามแบบ ไกลไปเลยอะไรแบบนี้น่าจะดีอยู่ เนี่ยอารมณ์อะครับ skill ที่อันนี้เป็น skill passive ครับ ในการตีอะครับ ตีแบบว่า ทีทีที่หกทีที่เจ็ดอะ มันจะ ยกขึ้น ปุ๊บแล้วก็จะกระโดดสับอะทีที่เจ็ดอะมันจะกระโดดสับใช่ skill หนึ่งก็อย่างที่บอกครับ เหมือนยกศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเล็กน้อย skill ที่สองก็ กระโดดสับอะครับแรงมากผมบอกเลยถึง damage แค่สามร้อยเปอร์แรงใช้ได้เลย skill เนี่ย บอกไว้ก่อน อืม เทคนิคการ combo นี่ก็คือผมไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ เพราะผม แทบไม่ค่อยได้เล่นไง combo คือมัน combo ยากอยู่ครับคือตัวนี้มันลุกมันลุกช้าไงคือแบบตัวมันคัดอัพช้าเราก็เลยแบบว่า เล่นลำบากนิดหน่อยใช่ อืม ตีเข้าไปครับแรงแรง นี่แน่ อันตี คือถ้าโดนนี่ก็คือแบบว่าเจ็บนะมันไม่ใช่ว่า มันจะไม่เจ็บนะผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลย skill สามเนี่ยที่ว่าเป็นการพุ่งเล็กน้อยครับพุ่งไม่ได้ไกลมากครับจะจิ้มแรงโคตร skill ที่หนึ่งอะ cooldown อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วิประมาณนี้ครับ skill สองก็ สี่ถึงห้า วิแล้วก็ skill ที่สามอยู่ที่ สามถึงสี่ วิ และ ulti ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ วิถึงประมาณ สามสิบห้า นั่นเองนะครับผมโอเค เรารู้เรื่อง skill cooldown ไว้แล้ว ทีนี้มาเล่นกันต่อครับ เป็นการเล่นที่ไม่ยากครับก็คือเน้นใช้ที่ เราพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็โดดสับให้ไวที่สุดนะครับนั่นแหละการเทคนิคการเล่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หรือว่าจะพุ่งเข้าไปงัดก่อนก็ได้นะครับ พุ่งแล้วก็งัดอะไรแบบนี้ ใช่ พุ่งแล้วงัดอะไรแบบนี้คือพุ่งไปเถอะครับ เราตีแรงไงเออตัวตัวนี้มันตีแรง ก็อึดอยู่นิดหน่อยแล้วก็ใส่ของเพิ่มเติมมันดูแบบว่ามันดูเหมือนสมดุลมากกว่าไอริเลียยังไงก็ไม่รู้ นี่แน่ ไม่ยากเท่าไหร่ ถึงของมันจะได้น้อยก็ไม่เป็นไรหรอก ว่าไม่ได้เซเรื่องของนิดหน่อย เก็บพมดก่อนนะครับ เก็บพมดก่อน เก็บพมดก่อนนะครับ อืมเนี่ยเราสามารถพุ่งบังคับทิศทางได้สมมุติว่าผมพุ่งพุ่งเนี่ยเออเนี่ยมันสามารถบังคับทิศทางได้คือเป็น skill ที่ดีในนิดในระดับหนึ่งเลยเจ้าจื้อหลงนะ เนี่ยเราพุ่งปุ๊บเนี่ยบังคับทิศทางได้เนี่ยคือผมค่อนข้างชอบตรงบังคับทิศทางเองได้เออ พุ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออเราบังคับทิศทางเองได้ผมชอบมากเลย ติดคีย์ก็แรงอยู่นะเนี่ย สามหมื่นกว่า แต่ไม่แรงเวอร์เท่าไอซี่หรอก อันนั้นมันของบ้าพลัง อ๋อ เออ ตีสิ คัดอัพไป สวยครับ ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ผมสอนแบบว่าเร็วอะเลียๆไปหน่อยนึง ผมรีบครับ ไม่ใช่อะไร รีบเลยครับ อืม ดันไปครับ ตั้งแต่ตอนนี้ผมยังเล่นไม่เคยล้มนี่หว่า ใช่ เดี๋ยวผมจะลองล้มให้ดูนะครับว่าการลุกช้าของเขานี่เป็นยังไง โคตรลุกโคตรจะช้าเลยให้ตายเถอะ ดูครับพอเราล้มเนี่ย เนี่ยกว่าเราจะลุกนะครับ เออ ลุกช้ามากถ้าเราโดนซ้ำต่อนี่เราไม่ได้เล่นเลยกันนะครับ แต่ว่าถ้าโดนแบบว่าด่านหลังๆลุมซ้ำต่อเออ เราก็จะแทบไม่ได้เล่นเลย เราจะเป็นตัวที่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ คือเล่นตัวเนี้ยคือทุกตัวเราสามารถเล่นได้หมดเลย ไม่มีตัวไหนแบบว่ากากหรือว่าโหดหรอก คืออยู่ที่คนเล่นด้วย ใช่ ใช่ อยู่ที่คนเล่นด้วยนั่นแหละ ทุกตัวมีความเก่ง เราต้องเล่นให้ถนัดมือครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบว่าตัวเหมือนกันก็ได้นะ ใครอยากเล่นตัวไหนก็เล่นไปครับ ใช่ครับ ถึงผมจะแบบว่ามี master แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ฮิวไม่อยู่นะครับ แบบว่าเราฮิวอยู่ แบบว่าเราตั้ง skill ไว้อะ มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดี ตัวสับไปครับ เคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเลย พุ่งครับ พุ่งเข้าไปครับ มาเยอะมาก มาเยอะมาก ครับเดี๋ยวรอ skill ที่สามเราก็จะพุ่งไปครับพุ่งแล้วก็งัดเอากดไม่ติด ให้ตายเถอะ เฮ้ยพุ่งออก โอ้ยโหเต็มเต็มเลย โล่กระแทกเต็มเต็มเลย อืม ดันมันออกไป มันจะโล่กระแทกไหมวะไม่โล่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 มันก็ตายแค่นั้นแหละอืม ไม่ตายวะ อืมตายไป จริงๆก็เข้าไปตีก็ตายก็จบแล้วเนี่ยเออ ทำอะไรให้มันดูชักช้าอึดอัด ก็จะอ่ะเลยอ่ะเลยก็ไม่เป็นไร เล่นเลยซะงั้นมาด่านหกสิบเจ็ดซะได้เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเลยก็เล่นมาสักตาหนึ่งก็แล้วกัน หรือว่าจะเล่นทีเดียวสองด่านเลยคลิปจะได้นานๆเออก็น่าสนใจดี แต่ก็ น่าจะนานเกินไปอยู่ ไม่เป็นไรครับ ผมผมตื่นตีสี่ก็ยังถือว่า ตื่นไม่สายนะเออ มาดิ จะทำอะไรพี่ได้ฮะ โอ้ด่านนี้ยากครับผมบอกเลยเป็นอไอ้พวกนี้ด้วยสิ อก็คือแบบว่ามีแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยไอ้พวกเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่ง เป็น ซี ซี ที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะไอ้พวกเนี้ย แน่นมากเลย ถ้าเล่นไอซี่บอกเลยว่า ตายแน่นอนครับผม อืมพุ่งออกเอ้ยโอ้โหเกือบโดนต่อย เนี่ยแบบว่าเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยมันแรงด้วยไง ตรงนี้มันโหดแล้วมันแรงมันแรงมากๆ อุ้ยเวรกรรมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราล้มเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ใช่ถ้าเราล้มมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลย ลุกช้ามากถ้าศัตรูมันไม่มันไม่ต่อยเราพักหนึ่งเราก็โอกาสลุกได้อยู่นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆไง เออ โอกาสของเรามีนิดเดียวครับ เฮ้ย เชียเลยก็ไม่มี ผมว่าเราต้องฆ่าทีละตัว เฮ้ย ผมพุ่งออกเลย อืม ตายไปหนึ่ง ข้างหน้าข้างบอลแล้วสิ เออ พุ่งหนี จุก โอเค เสียเวลาหน่อย ได้ เออ ไม่ตาย โอเค ไม่ตายไม่เป็นไร เออ กดอันตีรอเลย โอเค บอลมันอยู่นู้น ตายไหมเนี่ย พุ่งออก เอ้ย เกือบ เล่นลำบากว่ะ โอ้ โดน โดนอยู่ โดนอยู่ เออ โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ต้องเสียเพชรซะหน่อย โอ้โห ไอริเลียก็พลาดไปรอบนึง แต่ไอริเลียเล่นแค่ด่านเดียวไง เออ ถ้าผมไม่เล่นได้แค่ด่านหกหกอ่ะ ผมว่าผมก็ไม่เสียเพชรหรอก ไม่เป็นไรครับ เพชรเกมนี้ ฟาร์มได้ ฟาร์มได้ เติมได้ ทำๆไปเถอะครับ เนี่ยผมเกลียดไอ้พวกนี้มากเลย ผมให้โหดที่สุดใน monster เลยเนี่ย โคตรแข็งแกร่งเลยเนี่ย คือ skill มันครบเครื่องไงก็ไม่รู้โดดได้ ปล่อยหนาม เออ ตีธรรมดาก็แรง แรงทุกอย่างอะ หนามมัน โอ้โห ท่าท่ากระโดดอะมันไปล้วงไอซี่อะ เออ ผมเกลียดนะ ไอ้ตัวนั่น โหดมาก โหดจริงๆ ยอมรับด่านเนี่ย มีพวกนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยชอบอะไรอะ เหมือนแบบว่าตัวละลายแทงไงก็ไม่รู้ดูดิเนี่ย เลือดผม นี่มันมานิดเดียวนะ ไอ้ด่านออม ไอ้ออยเมื่อกี้อะ เราอยู่ได้ยันเวฟท้ายเลยอะ นี่ถ้ามาเยอะกว่านี้นะ ผมบอกเลยว่าแพ้ครับ ถ้าจะเจอออยพวกเนี้ย ด่านหกสิบห้าครับ หกสิบห้าขีดสุดท้าย ด่านหกสิบห้าขีดสุดท้าย เจอมาแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ลุยเลยครับ โดดสับ พุ่งไปหา ตาย เรียบร้อย อืม ผมค่อนข้างเกลียดรถถังนิดหน่อย เกลียดเลยเหอะ โอ้โห ยิงมาระยะไกลสตันที โอ้โห ไม่ได้ลุกกันเลยทีเดียว ถ้ามันมาเยอะนะ เออ ดาบพวกนี้มันง่ายไง ตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นนะมันเริ่มยากไง เออ อืม พุ่งใส่ แต่เจ็ดสิบบางด่านมันก็ง่าย เป็นบางด่านเท่านั้นนะ เอ้ยเดี๋ยวเรามาจัดอันดับ monster กันนะว่า monster ตัวไหน มีแบบว่าระดับความแข็งแกร่งเอาไหมผมว่าน่าจะดี monster เกมนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว ใช่มีสิบเอ็ดตัวใช่ monster ไม่รวมบอสยักษ์นะไม่รวมพวกอื่นๆ monster ด่านทั่วไปเลยเออ ด่านเนี่ยที่เราเล่นนะและเจอกันประจำอะเออผมนับแค่นี้พอ น่าจะอันดับอยู่นะว่าตัวไหนแข็งแกร่งสุด สำหรับในสำหรับในตัวผมนะและสำหรับคุณผู้ชมอะตัวไหนแข็งแกร่งก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลย แต่ถ้าตัวที่ควรระวังสำหรับผมอะไม่ก็ตัวที่ผมพูดเมื่อกี้แหละครับไอ้เจ้าโล่ ที่มันกระโดดได้โคตรครบเครื่องอะคือ ให้ตายเถอะผมนี่เกลียดมันจริงๆเลยไม่เกลียดไม่เกลียดมันก็ยังไงอยู่นะผมบอกไว้ก่อน โอ้ โอ้ยเกือบล้ม ด่านนี้เป็นอหมาครับอืมจำได้ดี หมาพวกนี้โหดด้วยนะครับหมาหมาโหดกว่าเก่งกว่าหมาสีดำอีก ผมให้อันดับสามเลย โอ้โห วันก่อนหรือว่าคลิปก่อนๆอ่ะมันทำผมไม่ได้ลุกเลยนะแบบมาเยอะเออ แบบมาเยอะมันทำผมไม่ได้ลุกอะโหดมากไอ้พวกนี้ แต่ว่าถ้า skill กระโดดมันมี damage อะ หนักกว่าเดิมอีกผมบอกเลย เล่นยากกว่าเดิมอะ ถ้าเจออะไรพวกนี้ถ้า skill กระโดดมันมี damage นะ มันเป็นความโชคดีที่ skill ดามเอ้ skill กระโดดมันไม่มี damage ไงใช่ นี่ขนาด skill ดามเอ้ยไอ้ดาเอ้ยอะไรเนี่ย skill กระโดดมันไม่มี damage เนี่ยผมก็ใกล้ตายแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป เอ้ยมาสิ ใจต้องสู้ครับเดินแค่นี้ พุ่ง สิกระโดดอย่างเดียวคือเท่ากับแพ้นะ แพ้นะบอกไว้ก่อน อืมเข้าใจไหมว่าแพ้อะ และผมก็พลาดไปรอบเดียวเหมือนเดิมนะครับด่านนี้ก็เกือบพลาดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับการเล่นแบบฉบับเต็มของผม เจ้าจื้อหลง ชอบไหมครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่ามันจะเช้าแล้วตอนนี้เนี่ยดูดิเวลาตีสี่สามสิบหก ใช่ มันจะมันจะต้องถึงเวลาได้ทำการเตรียมความพร้อมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับจื้อหลงมีเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับบายจ้า